สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้พี่ก็จะมาเฉลยข้อสอบจริง ของการสอบคัดเลือกเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ของโรงเรียนรัฐบาล กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ชุดที่ 3 นะคะ ในโจทย์ทุกข้อนี้กติกาก็คือ ให้น้องเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวจากทั้งหมด 4 ช้อยนะ เรามาเริ่มกันที่ข้อ 1 เลย ข้อ 1 บอกว่า เหตุที่หลุมอุกกาบาตบนผิวดวงจันทร์มีมากมายกว่าบนผิวโลกเพราะเหตุใด ข้อ 1 ไม่มีบรรยากาศเหมือนโลก จึงไม่มีการเผาไหม้ของอุกกาบาตก่อนตก ข้อ 2 มีแรงดึงดูดมากกว่าโลก จึงทำให้อุกกาบาตตกมาก ข้อ 3 มีแรงดึงดูดน้อยกว่าโลก จึงทำให้อุกกาบาตตกได้ดีกว่าบนผิวโลก ข้อ 4 อุกกาบาตที่ตกบนโลกมีมากกว่าบนดวงจันทร์ แต่ไปตกในทะเลหมด ที่มาดูนะ น้องเคยเห็นถูกไหม เมื่อก่อนใครเคยได้ยินบ้างว่าเขาจะชมว่า อุ๊ย คนนี้หน้านวลเหมือนดวงจันทร์ แต่ถามว่าเดี๋ยวนี้มีใครมาชม เอ๊ะ เธอนี่หน้านวลเหมือนดวงจันทร์นี่คือโดนพูดจริงหรือพูดเล่นก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าถ้าน้องดูที่ผิวดวงจันทร์จริงๆ มันจะมีลักษณะขรุขระขรุขระขรุขระเต็มไปหมดเลย ถามว่าทำไมถึงขรุขระ เพราะว่าดวงจันทร์ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าบรรยากาศ มีแค่พื้นผิวแล้วก็ไปสู่อวกาศเลย ลองนึกภาพนะ ถ้าเป็นโลกปุ๊บอะ สมมติพี่วาดโลกขึ้นมาใบหนึ่ง ฟึบ พอมีอุกกาบาตมาถึง มีชั้นบรรยากาศห่อหุ้มอยู่หลายหลายกิโลเมตรเลยถูกปะ กว่ามันจะวิ่งฝ่าชั้นบรรยากาศนึกภาพดูมันวิ่งเร็วไหม เร็วถูกปะ แล้วตอนที่วิ่งมันก็เกิดอะไรขึ้น เกิดแรงเสียดสีขึ้น แรงเสียดทานขึ้น ซึ่งสุดท้ายเนี่ย มันจะเพิ่มออกมาเป็นความร้อนถูกปะ แล้วพอมันเกิดความร้อนปุ๊บมันก็จะค่อยค่อยสลายเผาไหม้เผาไหม้แล้วก็เล็กลงจนมาตกที่ผิวโลก เพราะฉะนั้นก็อุกกาบาตจะมาตกที่ผิวโลกก็เหลืออันนิดเดียวแล้วจริงปะ แต่ถ้าเป็นดวงจันทร์ล่ะ ไม่มีบรรยากาศ พออุกกาบาตมาปุ๊บ ก้อนเท่านี้ ตกมาก็ก้อนเท่านี้แหละ เป็นหลุมเลย ไม่มีการเผาไหม้ของอุกกาบาตก่อนตกทั้งสิ้น ถึงแม้ว่า ดวงจันทร์เนี่ยจะมีแรงดึงดูด น้อยกว่าหรือมากกว่าโลกนะ น้อยกว่าถูกปะ แรงดึงดูดหรือว่าแรงโน้มถ่วงของดวงใจ แรงดึงดูดนะไม่ใช่แรงดูดดูดพี่เขียนผิด แรงดึงดูดเนี่ยน้อยกว่าของโลกมากเลยนะ ถ้าเป็นของดวงจันทร์เนี่ย แต่ที่มันมีหลุมมีบ่อเยอะก็เพราะว่ามันขาดชั้นบรรยากาศที่จะเผาไหม้ทำให้พออุกกาบาตลงมาใหญ่แค่ไหนก็ตกลงมาเป็นหลุมที่ใหญ่เท่านั้นเลย ฉันข้อนี้ตอบข้อ 1 มาดูข้อ2สิแรงดึงดูดมากกว่าโลกข้อนี้ผิดเลยจริงป่ะเพราะว่าดวงจันทร์มีแรงดึงดูดที่น้อยกว่าโลกเขาเลยบอกว่าถ้าน้องอยากกระโดดสูงๆน้องไปกระโดดบนดวงจันทร์น้องจะเหมือนรู้สึกเหมือนตัวลอยขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าแรงดึงดูดมันน้อยกว่าบริเวณโลกนั่นเองแล้วก็ชั่งน้ำหนักที่ดวงจันทร์ก็จะเบาด้วยนะสนใจเปล่า ที่มาดูข้อ3มีแรงดึงดูดน้อยกว่าโลกหมายความว่ายังไงแรงดึงดูดน้อยกว่าโลกอันนี้ถูกต้องถูกปะจึงทำให้อุกกาบาตตกได้ดีเฮ้ยถ้าแรงดึงดูดน้อยตกได้ดีหรือไม่ดีนะต้องตกได้ไม่ดีสิถูกไหมฉะนั้นอันนี้เขาบอกว่าตกได้ดีก็ผิด ส่วนข้อ4อุกกาบาตที่ตกบนโลกมีมากกว่าบนดวงจันทร์แต่ไปตกในทะเลหมดหมายความว่าไงเฮ้ยมันไม่ได้ตกในทะเลหมดมันตกบนพื้นดินธรรมดาเนี่ยแหละตกกระจาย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 ไปหมดแต่ว่าที่มัน มีที่บนดวงจันทร์มันมีหลุมมีบ่อเพราะมันไม่มีชั้นบรรยากาศต่างหากส่วนบนโลกมันมีน้อยกว่าเพราะว่ามันถูกทำลายเสียดสีไปบ้างแล้วถูกปะก็จะเหลือเพียงแค่บางส่วนเพราะฉะนั้นใน4ข้อนี้ข้อที่ถูกต้องมีเพียงข้อเดียวก็คือข้อ1เพราะว่าดวงจันทร์ไม่มีชั้นบรรยากาศในการเผาไหม้อุกกาบาตให้เล็กลงนั่นเองเลยเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่นะเวลาชนค่ะ